สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThanawadeeTarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของท่านที่เกิดวันพุธค่ะนะคะในช่วงเดือนเมษายน 2564 นะสำหรับคนโสดนะคะ อันดับแรกขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เพราะทุกท่านนั้นเป็นกำลังใจที่มีคุณค่าต่อจิตใจผู้อ่านมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันค่ะที่สถานการณ์นะคะ สภาพจิตใจความเป็นไปใน energy ของคุณวันพุธกันหน่อยนะคะ คนโสดนะ มาเรามาดูกันค่ะ คนโสดแหมคนโสดปรับคุณวันพุธนี่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นคนโสดที่ดี เป็นคนโสดที่น่ารักนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าตัวคุณเองนั้นนะคะ เป็นคนที่ ปรับตัวแล้วเคลียร์ energy ตัวเองได้ดีมาก โสดแบบมีความสุขค่ะ คุณวันพุธคุณรู้สึกมีความสุขนะคะ กับตัวเอง แบบแล้วคุณเองนะคะ ก็ไม่ได้มีความเครียดหรือมีความ ที่จะรู้สึกลบๆกับความรักนะ คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณเชื่อในความรัก เชื่อว่ารักแท้มี เชื่อว่าสิ่งดีๆ คนที่ดีๆ คนที่มีคุณค่าคู่ควรกับคุณนั้นมีอยู่ ดังนั้นแล้วนะคะ คุณวันพุธคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ในช่วงเดือนเมษายน เพราะอะไร เพราะคุณชิลๆสบายๆ พลังงานคุณคลีนค่ะ พลังงานเป็นสีขาวเป็นบวกนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณเองนะคะ ไม่ได้สนใจกับสิ่งที่มันทำให้ชีวิตคุณ อึดอัดน่ะ คุณอิกนอร์กับพลังงานด้านลบ คุณไม่ได้สนใจว่าสิ่งแย่ๆจะ มามีผลกับคุณ คุณจะมองผ่าน มองผ่านกับไอ้พลังงานไม่ดี หรือสิ่งใดที่มันไม่เกื้อกูลไม่ส่งเสริมจิตใจของคุณที่มันทำให้คุณไม่สบายใจ คุณไม่เอาเก็บมาคิด คุณไม่สนใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็จะเก็บเฉพาะความรู้สึกดีๆ ความทรงจำดีๆ สิ่งดีๆ และมีค่า แล้วคุณพร้อมที่จะเรียนรู้นะคะ กับคนที่จะเข้ามาในชีวิต แล้วคุณก็เชื่อว่าความรักเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าทุกคนคู่ควรกับความรักที่ดีๆนะ น่ารักมากเลยค่ะ คุณวันพุธนะ คุณเป็นคนโสดที่น่ารัก แล้ว ก็มีความสุข เพราะฉะนั้นการที่คุณมีความสุขเดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครนะคะ เข้ามามอบความรักให้กับคุณไหมนะคะ พรหมลิขิตจะนำพาคนโสดนะคะ เหมือนกันกับคุณนี่แหละนะคะ เข้ามาในความสัมพันธ์มาชอบคุณมาเรียนรู้กับคุณ เพียงแต่ว่าจะต่างจากคุณนิดนึงพลังงานของเขาจะค่อนข้างเจ็บปวดมาก่อน ผิดหวังเสียใจนะคะ แล้วก็ยังเคลียร์พลังงานทั้งหมดได้ไม่หมดจริงเหมือนคุณ อย่างคุณนะคุณคลีนแล้ว คุณวันพุธ คุณคลีนแล้ว แต่คนที่จะเข้ามาเนี่ย เขาเป็นคนโสดก็จริง แต่เขายังล้างพลังงานเก่าๆ คนเก่าๆ ออกยังไม่หมด เพราะฉะนั้นคงต้องให้เวลาให้โอกาสเขาได้เยียวยาตัวเอง ถูกไหม มันเป็นหน้าที่ของเขาเนาะ มาด้วย Destiny มาด้วยพรหมลิขิตค่ะ มาแล้วจะรู้สึกดีต่อกัน มาแล้วจะรู้สึกคลิกกัน มาแล้วจะรู้สึกว่าถูกตาต้องใจถูกโฉลกอยู่พอสมควร ต่างกันแค่ energy ก็คือคนวันพุธของเรานั้น คลีน พร้อม 100% ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเหลืออาจจะคลีนแค่ 70-80% ส่วนที่เหลือเป็นหน้าที่ของเขา แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณทั้งคู่จะถูกตาต้องใจนะคะ แล้วก็คุยกันสนุกค่ะ ชอบนะคะ แล้วก็มีความคล้ายกันในความเป็นตัวตนของกันและกันนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าคนคนนี้เข้ามาเนี่ย คุณจะรู้สึกยังไงนะคะ คุณจะรับรู้ถึงว่า คืออย่างที่บอกค่ะ คุณคนโสดวันพุธน่ะ คุณพลังงานคุณคลีน เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ลบพลัง คุณจะไม่รับพลังงานลบๆ dark ถูกไหมคะ ทีนี้คุณสัมผัสได้ว่าคนคนนี้เข้ามาน่ะ ยังล้างพลังงานเก่าๆออกไม่ได้ คุณจะ ignore คุณจะผลักออกทันที คุณจะไม่สนใจเขา เมื่อคุณสัมผัสในเบื้องลึกเขาแล้วว่ายังไม่ลืมคนเก่า ยังตัดไม่ขาด เพราะฉะนั้นคุณจะหันหลังให้ก่อน คุณจะยังไม่เร่งรีบนะคะ หรือไม่พยายามที่จะเร่งเร้า หรือพยายามบีบคั้นเพื่อให้ได้ใจคนคนนี้มา แต่คุณจะบอกว่าไปแก้ปัญหาไปเคลียร์ปัญหาหัวใจของคุณให้เสร็จก่อนนะคะ ถ้ายังไม่สำเร็จไม่เสร็จไม่ต้องกลับมานะคะ หรือยังไม่ต้องเริ่มต้นเรียนรู้อะไรทั้งสิ้น เพราะคุณรู้สึกว่าคนเรามันต้องคลีนทั้งสองฝ่ายนะ จะให้คุณคลีนอยู่คนเดียวพร้อม 100% อยู่คนเดียวอีกฝ่ายหนึ่งยังครึ่งๆกลางๆนะคะ เหมือนคุณเข้าจุดสตาร์ทนะคะ เตรียมพร้อมนะคะ รอสัญญาณปืนแล้ววิ่ง ในขณะที่คนนึงยังผูกเชือกรองเท้าไม่เสร็จ เงื้องงาอยู่คุณไม่เอาค่ะนะคะ ถูกต้องแล้ว มันต้องคลีนทั้งสองฝ่าย ต้องเป็นธรรม ต้องแฟร์ เพราะคุณมองว่าไม่แฟร์ มาก็เดี๋ยวก็เกิดปัญหา เดี๋ยวก็กลับไปดีกันอีกแล้วยังไง คุณก็จะไม่สบายใจ แล้วคุณก็ไม่อยากกลับไปอยู่สภาวะเดิมที่แบบคบไปท้อไป คบไปทุกไปนะ ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำแนะนำสำหรับคุณเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นยังไง เซนส์ของคุณให้เชื่อเซนส์สัญชาตญาณตัวเอง เพราะตัวคุณเองนั้นนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คุณนะคะ คุณ top form ค่ะ คุณ fulfill ตัวเอง คุณ full option มาเต็มที่ คุณเป็นคนโสดที่น่ารัก เป็นคนโสดที่ดี และเป็นคนโสดที่เก่ง ดังนั้นแล้วสิ่งที่คุณคิด ที่คุณตั้งสเปคไว้ คำว่าตั้งสเปค ไม่ได้บอกว่าสเปคคน แต่หมายถึง list หรือสเปคอะไรก็ได้นะคะ ที่มันเป็นความรักว่ามันต้องเป็นความรักแบบไหน ต้องคบหากันด้วยสถานการณ์แบบไหน สิ่งที่คุณคิดคุณทำ มันแฟร์มันถูกกับคุณแล้ว ถ้าไม่ดีไม่ใช่ คุณก็ไม่เอา ไม่สนใจ ซึ่งมันคือสิ่งที่ถูก นี่แหละค่ะ มันคือมาตรฐานของคุณ ไม่จำเป็นต้องลดมาตรฐานของตัวเอง เพื่อให้มีใครมาในชีวิตแล้วทำให้ตัวเองต้องกลับไปทุกข์อีก นึกออกไหมคะ สิ่งที่คุณเป็นมันถูกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปของคุณกันนะคะ คุณคิดถูกแล้วค่ะ สิ่งที่คุณเป็นน่ะนะคะ การเป็นคนโสดก็ต้องเป็นคนโสดที่ดีนะคะ คุณมองดูว่านะคะ คุณได้ผ่าน ความเจ็บปวด ความนอนไม่หลับ ความท้อแท้สิ้นหวังนะคะ การเคยเป็นตัวเลือกนะคะ ก็โดนมาแล้ว การยุติความสัมพันธ์ก็เจอมาแล้วนะคะ ความเจ็บปวดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ มีแฟนก็เหมือนไม่มีในอดีต ก็เจอมาแล้ว ดังนั้นชีวิตใหม่ครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่นั่นหมายความว่ามันต้องดีกว่าเดิม ถ้าเริ่มต้นใหม่แล้วไม่ดีกว่าเดิม อย่าเรียกว่าเริ่มต้นใหม่ สิ่งที่คุณคิดมันถูกแล้ว ผู้อ่านยินดีกับคุณนะ คุณเข้มแข็งและสตรองมากๆ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่ Romance Angel จะให้กำลังใจหรือมีคำแนะนำอะไรให้กับคุณเพิ่ม Past Life Relationship นะคะ Release your ex Free yourself นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าในส่วนคำแนะนำตรงนี้นะคะ มันคล้ายๆกับว่าสิ่งเหล่านี้คุณได้ผ่านมาแล้ว คุณทำมันสำเร็จไปแล้ว แต่สิ่งที่กำลังบอก ในนี้ก็คือว่า ให้คุณนั้นนะคะ ปล่อยให้คนคนนั้นที่จะเข้ามาเนี่ยไป release คนเก่าๆของเขาออกก่อน ความทรงจำเก่าๆ ความรู้สึกลบๆแย่ๆ และให้ตัวเขาเป็นอิสระก่อน เพราะตัวคุณเองสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณทำใจทำตัวเองให้ดีอยู่ในจุดที่คลีนแล้วนะคะ เพราะไม่ฉะนั้นแล้วนะ สิ่งเก่าๆ ความทุกข์เก่าๆ จะกลับเข้ามา ดังนั้นตัวคุณเองนั้นนะคะ คุณผ่านจุดนี้มาเรียบร้อยแล้ว คุณ perfect คุณสมบูรณ์แล้ว คุณวันพุธคนโสด ดังนั้นมีความเป็นไปได้ว่าเมื่อพลังงานคุณ clean คนในอดีตชาติ ที่กลับเข้ามาหาคุณนะคะ ที่มีบุญสัมพันธ์กับคุณในเรื่องของความรักความเมตตาต่างๆ แต่เราอย่าลืมว่าคนเราเนี่ยมันเกิดหลายภพหลายชาติถูกไหมคะคุณเอง ณ ปัจจุบันความเป็นมนุษย์ของคุณ คุณเรียนรู้คุณเติบโตคุณตื่นรู้ สมบูรณ์แข็งแรง strong เรียบร้อยแล้ว แต่คนที่เข้ามายังไม่แข็งแรงเท่าคุณ ยังไม่ perfect เท่าคุณ ดังนั้นให้เขา ไปเยียวยาตัวเองให้เขาเป็นอิสระก่อน ให้เขาล้างพลังงานเก่าๆ ล้างหัวใจของเขาให้เรียบร้อยก่อน แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะ match กันจะเริ่มต้นไปพร้อมๆกันนะคะ ยังไงก็ขอชื่นชมคุณวันพุธนะคะ ยินดีด้วยนะคะ คุณโสด สวย หล่อ และรวยมาก และเลิศมากด้วย เชิดๆนะคะ fierce ๆกันไป ทีนี้ผู้อ่านนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจกับผู้อ่าน แล้วก็คอมเมนต์นะคะ เป็นกำลังใจผู้อ่านด้วยแม่นแม่นยังไงบอกกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ